เอาละครับ เริ่มต้นแล้วครับ กับการกินไข่เจียว โอ้โห งานนี้ไม่หมดไม่ลุกครับ เริ่มจานที่ 1 ครับ ดีเซลนำไปแล้ว ดีเซลนำไปแล้วสองคำ ลีโอยังไม่ได้สักกำ แล้วก็อีกทีนะ นี่แก้นเข้าอู้เล่นได้นะ ต้องรีบ
นี่หยังก็โอ้ นี่หยังก็ตะกี้ อ้ายบ่เอาไข่หื้อลูกกะ
เขาว่าจะเอาไข่ แต่ว่าเอามาแย่งก่อน
ก่อนนะก่อน ฟังเตื้อ ฟังซ้ำเตื้อ
จะเอาไข่
ฟังซ้ำเตื้อ ฟังซ้ำเตื้อ
มันไม่ได้แย่ง
เย้ย ใส่กันลง
เอาละ หยอกกันละ เอา ขี้ปุ่มเหมือนเดียวกันเลย สามแม่ลูก
ไปแล้ว ไปแล้ว เอ๊ะ ป๊า ป๊า
เย้
ไม่ ป๊า มีประโยชน์นะลีโอ
เออ น่ะ ติดนี่ตกไปปุ้นแม่
ส่วนตัวกินสองอัน
นี่เขาเชิญนี่อยากกินเลยเนี่ย โอ้โห
แตงนี่ชื่ออะไรมา
ว่า นี่คือเห็นตรงนี้หรือว่า
สยาว กินกันตั้งกลางของเขาเนี่ย มันตกจานนั่นน่ะ
บ่จะขนาดแล้วก็
โอ้โห เอาละ จอยกินขาบดีซีละ หวานมากเลย โอ้ ดีเซียวมายกมือ ยกมือ ไข่หมดลึงละ
โอ้ ไปฟังเตื้อ เดี๋ยวก่อน เบรก ทุกคนหยุด สต็อป ช้าๆ ช้าๆ พี่ดีเซลเอาส้อมมาแม่ โอ้ย แบ่งกั๋นกิ๋นนั่นละ โอ้ โอ้ ไอ้มันบ่ใจ้ลูก นี่ค่ะ ตักค่ะ โอ้ เปลี่ยนจานบ่ลูก ใส่จานบ่ เอาบ่
ไปกวนมันแน่ ปล่อยมันกิ๋นไปแง่ๆ นะ มันจะเข้าปากอยู่หั้นแล้วอะ
มันจะตกนี่
กิ๋นเลย จัดเลย จัดเลย จัดเลย
แม่บอกโอ้ยหยุดอยู่
หยุดเลย กิ๋นเลย
แม่บ่ต้องหยุดแล้วมันก็
กิ๋นเลย กิ๋นเลย
ดีเซล อิ่มละเดี๋ยวนี้
เอาพวกนี้ออก นี่ นี่ นี่
โอ้ จริงเฮ้ย
นี่
เออ ข้าวตก เอาละ โอ้ บ่ได้กิ๋นสักกำนี่บ่ะ
นี่ไง
เสียวแตงกวาเลย กะกำนุ้ยๆ ไปเลย โอ้ เคี้ยวเยอะๆ เดี๋ยวปวดท้อง
เสี่ยวอิ่มแล้ว โอ้ เคี้ยวดีๆ นะ ให้หมาบลื่นได้นะ
ปวดท้องอะลูก กำน้อยๆ หน่อย ปากต่ออย่างเนี้ย คือยังใส่กันอยู่เป็นเกม เอา
เคี้ยวดีๆ ห้ามหมาบลื่น เคี้ยวเหมือนๆ เคี้ยวเหมือนๆ เคี้ยวเหมือนๆ
ป
เออ พักไว้ พักไว้
ได้ละ ลีโอ ได้ออก ได้ละ
กิ๋นไป กิ๋นไป ห้ามเล่น เปิ้นขอปิ๋นละอ่อนแล้วเนาะ โอ้ เคี้ยวเลียกๆ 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 เคี้ยวดีๆ เคี้ยวดีๆ เคี้ยว เคี้ยวนานๆ เอามันละเอียดเลย
อันนี้
เคี้ยว เคี้ยว
ว่าเด็ดมาก แต่ดูนี่ของไอเด็ดมาก
เคี้ยวดีๆ นะ เคี้ยวดีๆ นะ เดี๋ยวตกนะ
แตงกวา แตงกวา
โอ้ ฮักเลย เอามาแหม
โอ้โห เดี๋ยว
เอาดูนี่กับซูชิ สู้ชีวิต เดี๋ยว เต็มกว่า จริงนี่คือสู้ชีวิต
เกี่ยวดีเกี่ยวดี โหเดี๋ยวแก่นเข้านะ เกี่ยวเกี่ยวละเอียดละเอียดละเอียด เกี่ยวละเอียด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  โรงเรียนละเอียดละเอียดเกี่ยวจ้าจ้า อืม เดี๋ยวกินน้ำมดก่อน ฟังลูกผู้ไหนเดี๋ยว เกี่ยวละเอียดละเอียด
อืมกินปาก ทานไม่ปาก แม่เร็วเขายังเต็มแบตอยู่เลย
วางมือนะ
งานต้องการค่ะ
ป้าเขาเออ ช่อง มาให้ไอ้เนาะ รับมาเป็นว่าต้องนะ
อืม น่าจะนี่สิ
เล่นพอละ กินหมดแล้วนะเจ้า
อ่า หมด
ควายเลย ก็วนกินเขาเลย โอ้ ซอสเหรอ
อือฮึ แบบเป็นไหนอะ
บ่ ปอ นี่สาหากิจอะปอ เขาก็หื้อผู้ช่วยไปดูแลเลย ของปี้บุ๋มอันนึ่ง ของไอ้ชาติอันนึ่ง ของเฮาอันนึ่ง คนอันคนอันเลย
ทำไมเฮาไม่ใส่ข้าวอะ
เอาเหนียวบ่
เอาไม่ใส่ข้าว
เก็มแม่ดิเซลเหมา แม่บ่หื้อกิ๋นแล้ว ติดเก็มแม่